หน้าตาก็จะบึ้งตึงหน่อยๆนะครับเทรนต์อาร์โนซ้อมครั้งแรกครับหลังสอแยกทางกับลิเวอร์พูลนะครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเผชิญความอึดอัดในการกลับมาฝึกซ้อมครั้งแรกกับลิเวอร์พูลครับนับตั้งแต่มีข่าวเตรียมย้ายไปเรอัลมาดริด ดูเหมือนว่าเทรนต์อาร์โนครับต้องทนทุกข์ทรมานกับการฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อวานเพียงไม่กี่วันหลังรายงานบอกว่าตกลงละ จะย้ายออกจากแอนฟิลด์ไปอยู่กับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลจะกลับมาลงสนามเกมพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในวันพุธนี้ครับด้วยการไปเจอกับทางเอเวอร์ตันนะในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์คู่ปรับตลอดกาล ด้วยแต้มเหนือกว่าอาร์เซนอลสิบสองแต้มนะเตะพรุ่งนี้นะคืนนี้อาร์เซนอลเตะก่อน แม้เทรนต์อาร์โนครับตกเป็นข่าวเตรียมอำลาทีมแต่อาร์เนสล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยังคงกระตือรือร้นในการใช้ผู้เล่นที่ดีสุดที่มีอยู่ในมือตลอดเก้าเกมสุดท้ายของลิเวอร์พูลครับซึ่งกำลังไล่ล่าแชมป์สมัยที่สองในยุคของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ในคลิปวิดีโอจากบัญชีอย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลเมื่อวานเนี่ยครับจะเห็นว่าเทรนต์อาร์โนเนี่ย โอ้โหจับมือกับผู้ร่วมทีมอย่างโดมินิกโซบอสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โคดี้คัปโปอย่างเก้เก้กังกังนะครับ ขณะที่การกลับมาฝึกซ้อมที่ศูนย์เอ็กซ่าในเคิร์กบี้เนี่ยดูเหมือนทางด้านของเทรนต์อาร์โนจะไม่อาจสบตากับผู้เล่นคนใดคนใดอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมคนอื่นต่างก็แสดงท่าทีหดหู่ใจ ก่อนหน้านี้ในวิดีโอที่โมซาลาห์เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับขณะที่เขาเองก็ต้อนรับโจโกเมสกลับสู่ศูนย์ฝึกซ้อมหลังพูดคุยกับโดมินิกโซบอสไลนะครับ เนี่ยก็ดูสีหน้าคลาตาของเทรนต์อาร์โนก็บึ้งตึงนะครับก็จะ ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นะครับ <laughs> เรากลับมาฝึกซ้อม หลังจากที่มีข่าวว่าจะไปเรอัลมาดริดแบบหนาหูมากๆนะครับตอนนี้ รอดูแล้วกันนะครับจะหมู่หรือจ่าเดี๋ยวรู้กันสำหรับสถานการณ์ของ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะกับทางเรอัลมาดริดครับจะลงเอย happy ending แบบไหนและจะแยกทางกับลิเวอร์พูลเยี่ยงไรยังไงก็มารอดูแล้วกันนะครับ ไปอยู่ที่เรอัลมาดริดครับนี่ฮะเขาก็จะไปอยู่กับเพื่อนรักของเขาเพื่อน สนิทสนมเลยอย่างจูดเบลลิงแฮม ไปรอดูแล้วกันครับ